สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ 8 พฤษภาคม 2568 พาเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่านำโชคนะครับ มื้อนี้ครับเดินทางมาหาปู่ทุ่งสว่างนะครับ พาท่านผู้ชมครับ พาเอฟซีครับ มารับชมนะครับ งวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2568 นะครับ งวดที่ผ่านมานะครับผม นะครับ ปู่ให้ 241 นะครับ ตัวกัน 650 พี่น้องนะครับ <laughs> ปู่เน้น 41 นะครับ มาตัวรองอยู่เด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ ตัวกันปู่ว่า 650 เด้อ ปู่ว่าให้ตัดเอานะครับ ปู่ตัดให้ 41 คู่เดียวท่านผู้ชมนะครับ บ่เข้านะพี่น้องเนาะ ถ้าตัดชุดตัวกันปู่ 650 ก็จะได้ 6006 อยู่ครับ เอานะครับ เดินทางมาฮอดมาถึงแล้วนะครับผม บรรยากาศท้องฟ้า ออกมาเมื่อเช้านี่อากาศร้อนพี่น้องนะครับ สีครึมๆ สีมืดๆ นะครับ คือฝนจะตกนะครับท่านผู้ชม เข้าไปกราบนมัสการปู่นำกัน เสียงฟ้าฮ้อง ไปชมไปฟังนำกันนะครับ บ่หลายคู่พี่น้องนะครับ <laughs> งวดที่ผ่านมาปู่เน้นให้ 241 41 แล้วก็กันไว้หางหนึ่งเด้อ ปู่ว่า 650 ท่านผู้ชม มาตัวกัน เอาไปชมไปฟังนำกันครับ กราบนมัสการครับปู่
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
เจริญพร
ท่านผู้ชมนะครับ พาท่านผู้ชมครับ เดินทางมาหาปู่ทุ่งสว่างนะครับ วันนี้วันที่ 8 พฤษภาคม 2568 ท่านผู้ชมนะครับ งวดที่ผ่านมานี่พี่น้องนะครับ 241 นะครับ ชุดเน้นปู่บ่เข้าเด้อพี่น้องเด้อ ชุดกันเนาะปู่เนาะ 650 นี่ไหมพี่น้อง บ่ได้ตัดให้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ เพราะว่าปู่เน้นชุดเดียวนะครับ มาชุดนี้อยู่ ถ้าตัดเอาก็จะได้ 50 65 60 นะปู่เนาะ ถ้าตัดชุดนี้พี่น้องนะครับ นี่ 650 นะครับ เอาไหมเนาะปู่เนาะ
โอ้ จังได๋ ฝนจะตกนะปู่
เอามื้อเช้าฮ้อนนี่ปู่
มันก็เป็นจังซี่ล่ะ คู่มื้อ คู่มื้อ
ครับ
ตกบ่ค่ะบัดนี้ปู่
บ่
บ่ตก
โอ้ ครึ้มซื่อๆ เนาะ
ฟ้าฮ้องหึมหำหึมหำอยู่ไหมปู่
เออ ฮ้องหึมหำหึมหำ
ครับ
ค่ำมากะจาง
ค่ำมากะจางติปู่
จ้ะ
แต่ทรงคืออยู่นี่ปู่ เอา
เอา
สิบ่มาอยู่บ่ปู่
สิบ่มาอยู่บ่ปู่
ฝน
บักม่วงก็หลายหลายพี่น้อง หล่นเต็มอยู่ ยามมันหลายเนาะปู่เนาะ
เออ แต่ละปีนี่
เออ ยามมันหลาย
สิมีโยมมาเก็บเอาไปกวนนะ
เออ
ปีนี้บ่ใครเห็น
ครับ ขี่เข้ามานะพี่น้อง
คือว่าล่ะปู่
ขี่เข้ามาอยู่หน้าวัดต้นม่วงก็เต็มพี่น้อง หมาก
ผู้ใดก็มีต้นม่วงหมดเนาะ แต่กี้มันบ่ค่อยปลูก เดี๋ยวนี้เขาเจ้าปลูกกันทุกเฮือน
หมากละมุดมีเบิดล่ะ
ค่ะ
ตั้งแต่สิหาหมากแงวบักเงามาใส่ บักไฟมีเบิด
หมากแงว จ้ะ แต่ปู่คือหมากแงวหมากไฟ
บักไฟก็มีอยู่
เอาจังใดปู่งวดนี้
เดี๋ยวงวดนี้ให้เอาไม่เอาบนอย่างเดียว
ครับ
แบบบ่กลับสี่ตัวโลด
สี่คู่บ่ปู
แล้วสิให้หลักร้อยใส่
ครับ
มักพุทธตัวใดก็เอาโลด
แต่บ่มีตัวจับให้บ่ปูหลักร้อยก็ได้
หลักร้อยมันก็คันมักไปมันก็สามตัวมันก็จะสิมีตัวหนึ่งจังซี่
ก็จับให้สัก แต่มีตัวเน้นให้บ่ปูสี่คู่นี่
สี่คู่ว่าเพิ่นใจมักก็มีตัวมักอยู่
มีตัวมักอยู่
เออ
แต่ว่าจะให้เป็นบนอย่างเดียวสี่คู่
เป็นบนอย่างเดียวบ่ต้องกลับ
บ่ต้องกลับ
ค่ะ
บ่ต้องกลับตัว
ค่ะ
จะบ่มาล่างบ่ปู
อ่ะบ่
บนเป็นบน
บนเป็นบน
ให้บนอย่างเดียว
ให้บนอย่างเดียว
โอ้แต่ว่าล่างล่างนี่บ่มีบ่ปู
ล่างล่างมันก็จะฟ้าเอาสี่ตัวมันถือซะก่อน
เอาหาชุดล่าง
สามตัวมันมักบ่คือกันไหมล่างล่างก็มักไปทั้ง
บ่ปู หามีจากครูจากนั้นหาเพิ่นได้ไปหาลอตเตอรี่
เดี๋ยวสิปล่อยล่างให้จักคู่ซะ
เอาท่านผู้ชมนะครับ หาผู้เพิ่นถามปูสี่คู่มีตัวใดเนี่ยล่ะปูชุดบน
สี่คู่นี่สี่มี15
15
15
ครับ
45
45
แล้วก็17
17
47
47โอ้
สี่คู่
ชุดบนนะครับ
ว่าเพิ่นมักนี่มักหาเลย
มักหา
ค่ะ
ต่อไป
มี15
เออกับ45
45 17
เออ
47บ่ปู
เออ47เท่านี้ล่ะ
แต่ว่าเน้นหา
บัดนี้คันหลักร้อย มันมากก็สิเป็น148อ่ะ
เอาคือบ่ตรงกับชุดที่ปูจับอ๋อหลักร้อยสามตัว
แม่น
มีหนึ่งมีสี่มีแปด
แม่น
อ๋อครับหลักร้อยสามตัว
เอาไปจับใส่สี่ตัว
จับใส่เอาสี่คู่นี่
เออเพิ่นเอาให้หลายปูคือสิว่าปูให้หลายเนาะเอาเนาะ
ครับ
ปูไปจับเอาใส่เลย
หลักร้อย148
แม่น
ครับสองตัวมีคู่ใดนะครับปู
สองตัวก็สิมี45
ครับ
15
ครับ
แล้วก็47 17
ครับ 15 45 17 47
เออ
ตัวเน้นตัวใดปู
โอ้ยตัวนี้ก็สิมัน15นี่ล่ะ
15บ่ปู
มักไปตั้ง115เนี่ย
โอ้ครับ
มันก็คันเทศมันก็แล้วแต่พัฒนาเนาะ
หลักร้อยตัวใดครับปู
1448
หลักร้อยนะครับมีหนึ่งมีสี่มีแปดได้พี่น้องได้จับใส่หลักร้อย148ครับผู้ใดอยากได้สามตัวเอาหลักร้อยนี่ไปจับใส่เอา
แม่นบ่อันสองตัวเนี่ยบ่ต้องกลับ
สองตัวตรงๆ15
ตรงตรง
45 17 47ชุดบน
คันมันเข้ามันก็เป๊ะเลยล่ะ
ครับถ้าล่างจะให้เม็ดเดียวตัวใดละปู
ฮะล่างคันมันให้เม็ดเดียวปู่ก็มัก93นี่แหละ
93 เม็ดเดียวเอาแต่ว่าปูเน้นย้ำคือชุดบน
เออชุดบน
ชุดบนก็หาลอตเตอรี่ไว้ได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับเผื่อได้รางวัลใหญ่นะครับผมหาลอตเตอรี่ไว้ได้
ลองเบิ่งเนาะ
ผู้ใดอยากได้สามตัวเอา148จับใส่เอา
148จับ
หลักร้อย148จับใส่เอา
จับใส่สี่คู่น่ะมักผู้ใดก็เพิ่นเอาไปหลายมันก็หลาย
แต่ถ้าปูมักหลักร้อยหนึ่ง 115 นี่บ่ปู่
115 เป็นได้ เพราะมันผิดมันก็สิเป็น 05 ไปเนาะ มันบ่ล่ะ มันบ่มาตามสูตรเฮา
ครับ เออ งวดที่แล้วก็มาตัวที่ปู่บ่ตัดให้นี่ท่านผู้ชม เห็นบ่ครับ ปู่ว่ากัน ปู่ให้บ่หลายดอกพี่น้องนะครับ เห็นบ่ครับ ตัดเอาเด้อนะครับ 241 นี่ปู่ก็ตัดให้แต่ 41 นะครับท่านผู้ชม กันปู่ว่ากันไว้แค่ 650 นะครับ ตัดเอา
นี่คิดแล้วลองกันลืมคือจานหน่อย
เนาะปู่เนาะ ถ้าตัดชุดนี้มาตัวรองนะครับ แต่ว่าปู่บ่ได้ตัดให้ท่านผู้ชม เอา เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ หาผู้ใดมักนะครับ ปู่ว่าจะให้เป็นชุดบนนะครับ ชุดบนสี่คู่นะครับ
ตรง
สี่คู่ตรงๆ ผู้ใดมักสามตัวเอาหลักร้อยจับใส่ หลักร้อยมี 1 มี 4 มี 8
เออ
นะครับ นะครับ สองตัวกับ 15 45 17 47 ล่างเม็ดเดียว 93 แม่นบ่ปู่
แม่น
เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้ครับ ท่านผู้ชมนะครับ บ่าวเฒ่าเขียนให้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ปู่ทุ่งสว่างนะครับท่านผู้ชม 16 พฤษภาคม 2568 นะครับ เป็นแนวทางนะครับ หยิบจับลอตเตอรี่พี่น้องนะครับ เพื่อถูกใจตรงใจนะครับ เพื่อมักเพื่อชอบนะครับ ก็ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่นะครับท่านผู้ชมนะครับ ชุดบนชุดล่างหาลอตเตอรี่ไว้ได้พี่น้องนะครับ ชุดบนเผื่อมารางวัลเลขท้ายรางวัลใหญ่ เผื่อได้รางวัลใหญ่ท่านผู้ชมนะครับ ชุดล่างนะครับ ปู่ให้เม็ดเดียวนะครับ หลักร้อยนะครับ ปู่ให้ 148 มาครับผม
แม่น
ชุดบนนะครับ ชุดบนสี่คู่นะครับ 15 45 17 47 ปู่เน้นว่าติด 5 นะครับ วงกลมให้ปู่มักคือว่า 15 บ่ครับปู่
แม่น
15 นะครับ 45 เป็นตัวรองติด 5 นะครับ 17 47 ก็เป็นตัวรองท่านผู้ชม สามตัวนะครับ ปู่ว่าปู่มัก 115 ได้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดมัก 415 815 ก็จับใส่เอา ผู้ใดมักสามตัวจับหลักร้อยใส่ได้อพี่น้องเด้อ ในสี่คู่นี่เนาะปู่เนาะ ชุดล่าง 93 เม็ดเดียวบ่ปู่
แม่น
โอ้ เอาท่านผู้ชมวงให้ก่อนนะครับ ชุดล่าง 93 เม็ดเดียวนะครับ หาลอตเตอรี่ไว้ได้อพี่น้องเด้อนะครับ ผู้ใดหา ผู้ใดมัก หามักหาชอบพี่น้อง เม็ดเดียว 93 นะ บน 15 นะครับ
เพราะว่ามันสิบ่ออกตัวนี้
ตัวใดปู่ ตัวนี้บ่ นี่บ่ปู่
แม่นนี่เดียว
เออเนาะปู่เนาะ มาตัวนี้อีหลีนี่ มา 6006 นี่ท่านผู้ชม
มัน 0650 เนาะ โอ้ย หามันเอ้ย จับใส่มันก็เหลือ
เป็นเลขทะเบียนรถปู่เดินทาง
650
เดินทางไปกรุงเทพฯ ท่านผู้ชม ปู่ว่ารถมันเสียหลักนะครับ ปู่เลยว่าทะเบียนรถ 0650 ปู่เลยตัดให้แค่ว่าเอาตัวกันไว้แน่ 650 ถ้าตัด 06 ปู่ว่ามันก็อยู่ในนี้อยู่แล้ว ปู่ว่า ก็เลยบ่ได้ตัดสองตัวให้ท่านผู้ชมนะครับ แต่ว่างวดนี้มักคักๆ คือ 15 นี่บ่ปู่
แม่น
สี่คู่นี่มั่นใจเลยบ่ปู่ สี่คู่บนเนี่ย
แม่น
15 45 17 47 ตรงๆ ไม่ต้องกลับ ล่างเม็ดเดียว 93 นะครับ สามตัวก็จับใส่เอาพี่น้อง บ่จับให้จักหางบ่ปู่ ถ้ามักคือ 115 ติปู่
คันมักก็ 115
ท่านผู้ชมปู่ว่า ถ้าสามตัวตัวมักคือ 115 115 145 117 147 พี่น้องจับใส่เอาหลักร้อย
จับเอาเนาะ เอาบ่เกิน
ครับ หลักร้อย 148
3 4 ก็ 12
ครับ
12 ชุดอะ
12 ชุด สามตัวตรงๆ
แม่น
แม่นบ่ปู่
หลายโพด <laughs> ว่าเมื่อปู่ก็เหลือคู่เดียวคือกัน จดเลยล่ะ
เอานะครับท่านผู้ชมแคปหน้าจอได้อพี่น้องเด้อนะครับ ชุดบนนะครับ ปู่เน้น 15 นะครับ 45 17 47 นี่ตัวรองท่านผู้ชมเป็นตัวรองไว้นะครับ เป็นตัวรองนะครับผม เอานะครับ สี่คู่บนตรงๆ นะครับ ล่างเม็ดเดียว 93 ท่านผู้ชมนะครับ เป็นแนวทางหยิบจับลอตเตอรี่แล้วพี่น้องเด้อนะครับ ถ้ามักถ้าชอบถูกใจตรงใจ จั่งไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ บ่มักบ่ชอบเบิ่งซื่อๆ ท่านผู้ชมนะครับ เป็นแนวทางนะครับ มีเข้ามีหลุด <laughs> เอากราบขอบบุญขอบคุณปู่ท่านผู้ชม ขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องทุกท่าน คือจะตกอยู่ดอกปู่มื้อนี้ ครึ้มมาแล้วแต่ว่าเอาคักเนาะปู่เนาะ
เออ มันเอา
เอาให้โชคให้หมานเด้อพี่น้องเด้อนะครับ พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ